ดีใจค่ะ ดีใจที่เห็นลูกสาวหลาย บ่คิดว่าสิมาสานฝันให้แม่ เพราะว่าแม่ฮักอ้ายเบิ้ลแรงค่ะ
แม่เสียอะไรจักปีแล้ว
ได้ปีเดือนมิถุนาก็สองปีจ้ะ
เพิ่งเคยมาบอกเลขบ่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เห็นให้รู้ว่านะเมืองไทยเรายังน่าอยู่ ผมไม่ได้มาเพื่อสร้างคอนเทนต์นะครับผมมาด้วยใจจริงนะฮะ มันอาจจะเป็นข่าวหลายข่าวโทรหาผมอยากสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ผมก็จะบอกว่า ผมจะพูดกับแค่น้อง ใน เฟซบุ๊ก เท่านั้น วันนี้ก็ขออนุโมทนาถ้าแม่เห็นอยู่บนฟ้าหรือว่าเขาโมโหนะครับว่าหลังจากเขาตายไปเขาไปใส่ คนเท่าอยู่ในความทรงจำ อยู่แค่ในความทรงจำเท่านั้นครับโมโหหรอกว่านรกสวรรค์มีหรือบ่แต่วันนี้ครับได้เห็นแล้วนะครับ พูดที่ได้เห็นก็คือพี่น้องชาวบ้านเฮาและกับน้องดาวเพราะฉะนั้นอยากให้มีความสุขก็ถือว่าวันนี้เป็นของขวัญ วันสงกรานต์จากพี่แล้วกันนะครับ มีความสุขตลอดไปครับน้องดาวครับผม ไปหลังจากนี้ น้องดาวไปไปไปไกลๆตีหน้าไอ้สิลองเพลง มาจะดีเลยตัวเดียวให้โอ้ย โอ้ย มักหยอกมักหยอกแห้ง
เดี๋ยวมันมา มันมามันออกไป
โอ้ยผู้สาวบ้านเลยเป็นไงโอ้ เย็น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 เด้อเย็นมันสิบมวน ข่อยเมื่อเลยเด้อข่อยบมวนข่อยเมื่อเลยเด้อข่อยบ่หลอกต่อเด้อ อ่ะ พิเศษนะครับเพลงนี้พิเศษจากน้องดาวมอบให้สู่แม่นะครับผมมาหยาดเหงื่อเพื่อแม่เด้อ ผมบ่ได้หายเด้อข่อยฮ้อน มันใช่ว่าข่อยหายมุมมับมุมมับเลย ลูกทำงานหนัก เพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน จิตใจอาวรณ์เห็นตอนแม่นั้นลำเค็ญ สิ้นสวยสักคืนเสื้อตัวงามบอกเคยได้เห็น เลี้ยงลูกบนทางลำเค็ญ ลูกเห็นแม่เหนื่อยมาพอ อยู่กทมสร้างก่อเพื่อแม่ทุกอย่าง ทำงานรับจ้างหาทางสร้างฝันวัน รอ ได้เงินบาทใด อย่ารอให้แม่ต้องเลยขอ ส่งรายเดือนมารอคงพอให้แม่ผมยังให้รู้หรอกล่ะ หาสิพื้นใหม่ ถูกบางเดี๋ยวหาแล้วคนไหนหาเดี๋ยวหาน้อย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 